สวัสดีครับวันนี้เรามาเฉลยแนวข้อสอบท้องถิ่นกันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเตรียมตัวสอบ แข่งขันบุคคลทั่วไป บรรจุเป็นข้าราชการส่วนท้องถิ่นหรือสอบ คัดเลือกตำแหน่งสายงานผู้บริหารไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าฝ่ายหรือตำแหน่งรองปลัดท่านก็สามารถใช้แนวข้อสอบชุดนี้เป็นแนวทางในการเตรียมตัวสอบได้นะครับ วันนี้เรามาเฉลยข้อที่28กันเลยนะครับวันนี้ โจทย์ถามว่าก่อนนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเข้ารับหน้าที่ต้อง แถลงนโยบายต่อสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดโดยไม่มีการลงมติภายในกี่วันนับแต่วันประกาศผลการเลือกตั้งช้อยมีดังนี้นะครับกไก่7วันขอไข่15วันคอควาย30วันงองู45วันจอจาน60วัน ต่อข้อไหนครับข้อนี้ ถ้าท่านได้ไปอ่านในกฎหมาย พระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัดพ.ศ. 2540 แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่5 พ.ศ. 2562 ท่านก็สามารถตอบข้อนี้ได้นะครับ เฉลยเลยนะครับ ตอบ30วัน อธิบายขยายความให้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับอธิบายตามพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัดพ.ศ. 2540 แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่5 พ.ศ. 2562 มาตรา 35/4 บัญญัติว่าก่อนนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเข้ารับหน้าที่ให้ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเรียกประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพื่อให้นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแถลงนโยบายต่อสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดโดยไม่มีการลงมติทั้งนี้ภายใน30วัน นับแต่วันประกาศผลการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด วรรคที่2นะครับ กรณีที่ ไม่มีผู้ดำรงตำแหน่งประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด และรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือ สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดถูกยุบตามมาตรา 22 วรรค 6 หากมีกรณีที่สำคัญและจำเป็นเร่งด่วนซึ่งปล่อยให้เนิ่นช้า ไปจะกระทบประโยชน์สำคัญของ ราชการหรือราษฎรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจะดำเนินการไปพลางก่อนเท่าที่จำเป็นก็ได้เมื่อได้มีการเลือก ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแล้วให้ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเรียกประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพื่อให้นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแถลงนโยบายโดยไม่มีการ ลงมติภายใน15วันนับแต่วันที่มีการเลือก ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด วรรค3นะครับ การประชุมเพื่อแถลงนโยบายของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดให้กระทำโดยเปิดเผยโดยนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดต้องจัดทำนโยบายเป็นลายลักษณ์อักษรแจกให้สมาชิกสภา องค์การบริหารส่วนจังหวัดทุกคนที่มาประชุมด้วย วรรค4หากนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดไม่สามารถแถลงนโยบายต่อสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดแจ้งให้นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจัดทำนโยบายแจ้งเป็นหนังสือส่งให้สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดทุกคนภายใน7วันโดยให้นำวิธีการแจ้งคำสั่งทางปกครองเป็นหนังสือตามกฎหมายว่าด้วย วิธีปฏิบัติ ราชการทางปกครองมาใช้บังคับโดยอนุโลมในกรณีเช่นนี้ให้ถือว่านายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้แถลงนโยบายต่อสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแล้ว วรรค4นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจัดทำรายงาน แสดงผลการปฏิบัติงานตามนโยบายที่ได้แถลงไว้ต่อสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเป็นประจำทุกปี วรรคท้าย คำแถลงนโยบายของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดและรายงานแสดงผลการปฏิบัติงานตามนโยบาย ให้ประกาศไว้ โดยเปิดเผยณที่ทำการองค์การบริหารส่วนจังหวัดด้วย ครับข้อนี้ก็จึงเฉลย30วันนะครับตามข้อกฎหมายก็คือในมาตรา 35/4 ท่านก็ไปอ่าน ทำความเข้าใจเพิ่มเติมท่านก็สามารถตอบข้อนี้ได้ ข้อนี้คือ ถ้า30วันนี้คือกรณีที่ นับแต่วันประกาศผลการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับกรณีมีประธานสภาแล้วกรณีไม่มีประธานสภานะครับกฎหมาย ก็จะกำหนด อยู่ในวรรค2ของมาตรา 35/4 15 วันก็คือ นับแต่วันที่มีการเลือกประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านต้องไปจำตัวเลขดีๆนะครับก็คือโจทย์ถามว่า อย่างไรนะครับก็คือ ประเด็นที่จับง่ายๆก็คือวันประกาศผลการเลือกตั้งอันนี้ก็คือต้องตอบ30วันถ้าถามกรณีที่ มีการเลือกประธานสภาก็ต้องตอบ15วันท่านต้องไปดูโจทย์ช้อยแล้วก็ทำความเข้าใจกฎหมายให้ดีๆนะครับข้อนี้ก็เคยออกข้อสอบมาแล้ว สำหรับท่านจะติดตามการเฉลยข้อสอบในข้อต่อๆไปนะครับ ท่านสามารถติดตามได้ที่ Facebook ประพันธ์ เวารัมย์ Facebook ที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 และก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือช่องทาง YouTube ชื่อบัญชีประพันธ์ เวารัมย์แบ่งปันความรู้สู่ความก้าวหน้านะครับ ถ้าท่านใดสนใจหนังสือตอนนี้ก็เปิดจองนะครับ ท่านสามารถไปติดตามได้ที่ Facebook ไม่ซื้อไม่เป็นไรเราก็มีเฉลยแนวข้อสอบฟรี หรือแนว ข้อสอบให้ท่านฝึกทำใน Facebook ท่านก็สามารถไปติดตามได้ที่ 2 ช่องทางก็คือ Facebook และก็ YouTube นะครับ วันนี้เราเฉลยข้อที่ 21 ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ